สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2566 ถามว่ามีสิ่งใดมาฝากมาเตือนมีสิ่งใดมาบอกมากล่าว เราลองมาเปิดหัวกันแบบใหม่กันดูไหมนะครับมาฟังในเชิงพลังบวกกันนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์พลังบวกในเดือนมิถุนายนนี้ก็คงต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีการออกงานสังคมหลายๆคนอาจจะมี position ที่ดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนนะครับได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรือใช้ชีวิตอยู่ในการเรียนการศึกษาอย่างไรก็จะมีกลิ่นไอที่ดีฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันศุกร์หลายๆคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ย มันก็ฟังแล้วมันชื่นอกชื่นใจนะครับแต่หมอสาย dark อย่างซ้อก็คือสาย dark นะครับก็อย่างที่บอกนะครับในเดือนที่ผ่านมาก็คงฝากเตือนในเรื่องของการเข้าสังคมหรือการโดนบุคคลรอบข้างเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจฉะนั้นในเดือนมิถุนายนนี้ ต่อให้มี position ที่ดีมีสังคมที่ดีหรือมีชื่อเสียงหรือได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้างโดยดีก็ตาม แต่มันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นครับนะมันจะโดดเด่นแค่บางคนนะมันจะโดดเด่นแค่บางคนบางคนถ้าโดดเด่นนี่บอกได้เลยว่าโดดเด่นจริงๆคือจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจหรือแบบมีหน้ามีตาทางสังคมได้ออกขึ้นไปบนเวทีหรือได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานก็ว่ากันไปฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านนะครับก็คงต้องบอกว่าก็คงยิ้มกุ้มกิ่มอยู่ในจิตใจนะครับแต่สาย dark อย่างซ้อก็คงต้องบอกว่าความเครียดครับสิ่งที่ซ้อเห็นในความกังวลใจที่ซ้อเห็นในเดือนมิถุนายนนี้คือความเครียด ความเครียดในมิติต่างๆไม่ว่าในมิติการงานไม่ว่าในมิติของการดำเนินชีวิตหรือในมิติในเรื่องของ การเงินฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คงต้องบอกว่าความเครียดที่จะเกิดขึ้นนะครับกับคนที่เกิดวันศุกร์นั้นมากมายมหาศาล และความเครียดนั้นก็อาจจะนำพาไปสู่การเจ็บป่วยไม่ว่าจะเครียดลงกระเพาะนะครับหรือ เจ็บป่วยในเรื่องของ body นะครับกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะครับฉะนั้นก็คงขอฝากขอเตือนคนที่เกิดวันศุกร์และที่สำคัญที่สุดในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ดูน่ากังวลใจ มากๆนะฮะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์หลายๆท่านก็คงขอฝากเตือนเอาไว้เลยนะอ่ะ ไปดูกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนเรื่องเงินเรื่องทองกินี้ซอบอกแล้วมันมีความเครียดในเรื่องเงินเรื่องทองฉะนั้นความเครียดในเรื่องเงินเรื่องทองมันหมายถึงรายจ่ายอย่างเดียวหรือไม่มันไม่ใช่ความรายจ่ายอย่างเดียวนะมันหมายถึงรายรับด้วยฉะนั้นบางทีรายรับที่มันควรจะเข้ากระเป๋าอะมันควรจะเข้ากระเป๋านะฮะมันไม่มาอย่างตามที่เคยนัดกันเอาไว้ โดยส่วนมากถ้ามนุษย์เงินเดือนนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ามนุษย์ ค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็น มนุษย์กินค่าคอมมิชชั่นเนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดนะครับเงินทองใดๆที่จะเข้ากระเป๋ามันไม่มาตามนัดนะฮะถ้าใครค้าขายเงินสดก็แล้วไปนะแต่ถ้าค้าขายแบบเงินเชื่อหรือค้าขายแบบเครดิตก็คงต้องระมัดระวังนิดนึงกับการให้เครดิตในเดือนมิถุนายนอาจจะลากยาวไปจนถึงปลายเดือนค่อยได้เงินหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นนะครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเครียดและถามบอกว่าเงินเข้ากระเป๋าไหมมันก็เข้าล่ะแต่หลายๆคนนะครับจะมีรายจ่ายในเรื่องของรถเรื่องของบ้านเรื่องของภายในครอบครัวและหลายๆคนอาจจะมีเหตุอุบัติเหตุในเรื่องของการ อุบัติเหตุต่างๆในเรื่องของการขับรถขับราฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็คงขอฝากเตือนคนที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านนะครับว่าการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับฉะนั้น ในการใช้จ่ายเงินนะครับก็คงไม่เป็นปัญหานะครับคงไม่ได้เป็นปัญหาแต่ไอ้ที่เครียดคือเครียดว่าเงินมันไม่เข้ามาตามที่นัดมากกว่านะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับซอก็ยังมองว่า ดวงดาวของคนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องเงินก็ยังมีโอกาสรับทรัพย์อยู่ดีนะฮะเน้นนะฮะยังรับทรัพย์อยู่ดีนะครับเพียงแค่มันอาจจะมาไม่ตรงตามที่นัดหมายกันเอาไว้ ไปดูในเรื่องของการงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเครียดนะครับหลายๆคนนะครับก็ต้องบอกว่าเพื่อความสำเร็จเนาะเพราะทีนี้ซอเปิดในเชิงบวกว่าจะได้ position ที่ดีหรือได้รับการยอมรับจากสังคมฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์หลายๆคนต้องใช้ความพยายามมากหน่อยเพื่อจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับในที่ทำงานและในสังคมรอบข้างฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์หลายๆคนต้องทุ่มเทต้องใช้สรรพกำลังมากในการทำงานนะครับฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จงพยายามและเพียรต่อไป ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับ มันเป็นเดือนหนึ่งนะที่คนที่เกิด วันศุกร์เนี่ย โทษทีนะฮะถ้าใครเรตติ้งขึ้นเนี่ยประเภท ภาษาโบราณรุ่นซ้อเขาเรียกว่าหัวบันไดไม่แห้งนะฮะแต่ถ้าใครเหี่ยวแห้งนะครับบอกได้เลยนะฮะ ไลน์ก็ไม่เด้งโทรศัพท์ก็ไม่ดังเดินผ่านเฉียดผู้ชายไปก็ไม่มียิ้มให้อะไรประมาณนั้นฉะนั้น ก็ต้องทำใจนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้เป็นทุกผู้ทุกนามหลายๆคนนะฮะเรตติ้งขึ้นแบบไม่น่าเชื่อหลายๆคนยังแห้งเหี่ยวอยู่นะฮะยังแห้งเหี่ยวหัวโตนะรุ่นซ้อก็ชอบพูดอย่างนี้กันฉะนั้นในตรงส่วนนี้ในเรื่องของความรักนะครับใจเย็นๆใจร่มๆของดีมีมาแน่นอนแต่มันจะเป็นช่วงปลายปีฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับหลายๆคนที่กำลังรอ ความอบอุ่นจากความรักรอโลกสีชมพูที่จะดูสดใสทำให้ตัวเองกระชุ่มกระชวยใจเย็นๆนะฮะมาแน่แต่มาช้านิดนึงขอให้โชคดี